เนาะ
ค่ะพี่เจมส์ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้มีมาแย่งแฟนเขาเหรอคะหรือว่าไง
เหมือนลงรูปอ่ะ
ใช่ๆๆเป็นเป็นเป็นมือที่สามเป็นมือที่สามครับผม
เมื่อกี้ยังเคลียร์กันไม่ลง
อ๋อ
กำลังคุยกันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปตีกันใหม่
มันซับซ้อน
แต่ต้าเหนิงบอกว่าจะยอมถอยให้นะคะ
อืม อ๋อเป็นเรื่องปกติครับเขาผู้หญิงต้องยอมเขาต้องยอมผม
<laughs> คือเราไม่ถอยแน่ๆใช่ไหม
ไม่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 อันนั้นยากหน่อยครับผม
เออเป็นไง
ต้องคุยกันคุยกันยากคุยกันยาก
คนอินขนาดนี้เลยสำหรับเรารู้สึกยังไง
อ๋อผมอินเหมือนกันนะอินเหมือนกันอิน
มันมันติดไหมเจมในชีวิตจริง ติดความตุ้งติ้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฮะไม่ไม่ติดอะติดช่วงแรกอะแบบเวลาเข้าถึง character ติดทุกบทฮะติดทุกบทเอาจริงจังบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวติดทุกบทครับช่วงแบบ ใช้เวลาสองอาทิตย์เดือนหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่เรื่อง
อีตอนช่วงที่ติดมามันติดยังไงบ้างอะมัน
แล้วแต่บท มันติดบุคลิกแค่นั้นแหละครับผมผมว่ามันแค่ติดบุคลิกของตัวละครมันมันมันไม่ได้
ต้องมาในชีวิตจริงอะไรแบบนั้น
ติดบุคลิก หมายถึงแบบใช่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 
แต่ก็เหมือนคนกลัวคนจะเข้าใจผิดก็เลยลงรูป
ไม่ฮะไม่กลัว
สาวเลย
ไม่หมายถึงลงรูปสาวคือไงฮะ
ลงลงรูปแพร
คือจะโยงไปเรื่องแบบว่า
อ๋อนั่นวันเกิดครับมันมันไม่ไม่ใช่ว่ากลัวคนเข้าใจผิดครับผม
เออ
อือฮะ
ค่ะอันนั้นคือแบบสยบข่าวไหมคะหรือว่าจริงๆเราก็ลงปกติ
ไม่ผมลงผมลงปกติปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งปีละครั้งปกติครับปีละครั้งใช่เพราะวันเกิดวันเกิดคือวันเกิดพอดีก็เลยอ่าเป็นวันพิเศษเราก็เลยลงครับผมไม่ได้แบบไม่ได้มีเจตนาว่าเอ้ยจะสยบข่าวว่าคนหาผมเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่า
anniversary
เอาจริงผมไม่เดือดร้อนแบบ
อ่า
เขาจะว่ายังไงผมก็สบายอะรู้สึกว่าแบบสนุกดีผมชอบตามอ่านอะที่จริงผมตามอ่านทุกวันเลยแล้วก็นั่งอ่านคอมเมนต์โอ้สนุกสนุก
กับแพรนี่คบ
มีบางคนเซอร์ไพรส์ว่าแบบเออนานๆจะเปิดรูปลงรูปแต่คนก็เซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเห็นมุมนี้ของเรา
ใช่ฮะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
จริง ๆ เราเลือกที่จะไม่ค่อยลงเหรอคะน้องเจมส์หรือว่าเราต้องรอเป็นวาระโอกาสอะไรอย่างนี้
ผมว่าอ่าแล้วแต่มั้งครับผมก็ที่จริงเรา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 ก็เลือกที่เราอาจจะลงน้อยลงแหละตั้งแต่เราเข้า Nine by Nine เหมือนกันเนาะคือที่เรา เราเข้าใจแฟนคลับในในใน part ของ idol มากขึ้นมั้งคือคือเราเข้าใจเขานะแต่ว่าก็เชื่อว่าเขาเข้าใจเราเหมือนกันมันมันเหมือนถัวเฉลี่ยทั้งสองฝ่ายเราเลยแบบเกิดการ balance กันขึ้นอะไรอย่างงี้
กับแพรนี่คบคุยมานานแค่ไหนแล้ว
เอ่อห้าปีกว่าๆห้าปีกว่าๆใช่ครับนานนะ
โอ้นานมากเลยเนาะ
คนแชร์ภาพว่าเป็นแบบคบตั้งแต่แรกเข้าวงการจนตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
อุ้ยเหรอฮะ
จริงไหมคะ
หน้าเปลี่ยนไหมหน้าไม่เปลี่ยนนะไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำอ๋ออ๋อไม่เปลี่ยนฮะอันนี้ไม่เปลี่ยนไม่
ไม่หัวใจอะค่ะเปลี่ยนไหมคะ
อัน
เปลี่ยน
ประคับประคอง
นี้คือคบ
อาจจะเปลี่ยนมาเป็นเจช่วงนี้หวั่นไหวอยู่
ยังไงคะ แล้วกับเจเจเขาว่าไงบ้างคะ
อ๋อยังทะเลาะกันอยู่ฮะหมายถึงทะเลาะกันหนึ่งฮะไม่ไม่
เอาจริง เอาจริงๆเขาว่าไงกับฉากแบบว่าจูบจูบชาย
หมายถึงใครครับใครว่าไง
แฟน
แฟนเราอะ
อ๋อไม่เขา ชินละเคยไปกินข้าวด้วยกันผมว่าจุ๊บเจ ต่อหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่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 อันนี้เรื่องจริง
เอาจริงๆ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
คือหยอกเล่นหรือว่า
ไม่เราเล่นกันเป็นปกติอยู่แล้วอย่างที่บอก
ไม่เพราะว่าเจมส์ก็แบบใส่เสื้อผ้าแบบแนวผู้หญิงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างนอกคนก็จะงงๆหน่อย มันก็ไม่ขนาดนั้นครับผมแต่ไม่แต่ว่าเราเล่นเป็นปกติอยู่แล้วที่คือเขาเข้า
แต่ว่า
คือผมว่าพอมันเป็นเรื่องแบบเรื่องการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเวลามีซีนจูบหรือว่ามี kiss scene หรือว่ามี love scene อะไรอย่างเงี้ยเราบอกเราบอกเหมือนกันบอกบอกแบบเขาจะได้ไม่เซอร์ไพรส์ตอนดูอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วพอมันเป็นเจอะไรอย่างเงี้ยคือมัน สบายใจอยู่แล้วเพราะมันเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็
จริง ๆการลงรูปแพรอย่างเงี้ยกลัวแบบเรตติ้งเราจะลดลงอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ่าถามว่ากลัวไหมผมว่าผมไม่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 เรียกว่ากลัวไม่เรียกว่ากลัวดีกว่าคือก็เข้าใจถ้าจะมีคนที่แบบอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย step back จากเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราก็เข้าใจเหมือนกันในในใน part การตามแบบ ก่อนหน้านี้เราเป็น part ไอดอลเนาะก็ก็เข้าใจว่าโอเคไม่เป็นไรแต่ว่ารักเท่าเดิมนะครับผมรักเท่าเดิมแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรเราเราผมว่ามันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วต่อให้เราแบบจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนหรือว่าเหมือนสักวันหนึ่งเราก็อาจจะแบบค่อยๆหายไปหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้มีงานอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างงี้
ที่ผ่านมาภาพลักษณ์ผู้ชายสายหวานมันทำให้บั่นทอนความสัมพันธ์ของคู่เรา
ไม่ครับไม่ผมว่าไม่เกี่ยวเลยอันนี้อะไร ครับผม
อย่างเต้นเต่างอยอย่างเงี้ยค่ะแฟนบอกงงไหมคะว่าเต้นแบบโหพี่จินตลายังไงอ่ะ
อย่าง
ผมยังงงอยู่เหมือนกันนะผมเต้นได้ขนาดผมเต้นขนาดนั้นเลยเหรอคือตอนแรกอะที่จริงเฮ้ยอันนี้ไม่เคยบอกคือที่ตอนแรกให้เช่แกะลายให้ใช่ปอเช่แล้วก็แบบเฮ้ยเช่มันโอเคแล้วใช่ไหมวะมันบอกแรงๆเลยพี่ดีมากพี่ต้องเก็บลายชัดๆหน่อย
ปอร์เช่
เราก็ไม่รู้ว่ามันชัดขนาดไหนเราก็ใส่เต็มไปเออพออยู่ในกล้องแล้วมันชัดขึ้นนะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เองเหมือนกัน
เราซ้อมนานไหมจริง
แฟน
ซ้อมนะซ้อมครึ่งชั่วโมงครับประมาณ
ๆฮะเหรอ แล้วก็ได้
ใช่
feel นั้นเลยเหรอ
ใช่ คือตอนนั้นเหมือนเหมือนมันเป็นแบบเราถ่ายถ่ายเรื่องนี้มาสักพักแล้วถ่ายเกตเมนมาสักพักมันเราได้
เต่างอย
character หมดแล้วคือเหมือนมันก็แบบเหมือนแกะท่าเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราซ้อมเต้นบ่อยอะไรอยู่แล้วมันก็แบบจำท่าเร็ว
ค่ะแฟนไม่งงว่าคุณได้เพื่อนสาวนะคะคุณได้เพื่อนสาว
มา อ๋อทุกวันนี้ก็ไปช็อปเครื่องสำอางด้วยกัน
อ๋ออันนี้จริงๆ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่มันปกติทำไม
เพราะว่าเจมส์เป็นคนแต่งหน้าอยู่แล้วนี่เนาะ
ใช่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 
เขาก็
ก็จะเลือกสีให้อะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ถามหรอกว่าเฮ้ยทำไมเจมแบบคล่องจัง
ผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ผมก่อนเข้าวงการแล้วที่จริงแบบก่อนเข้าก็คือเราไปแบบซื้อเครื่องสำอางด้วยกันอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
อย่างวันเกิดเขาเราแบบมีอะไรให้เป็นพิเศษไหม
ให้ครับ แต่ไม่บอก
เอ
อืม
อ่าให้เต่างอยปะคะ
ย
ไม่ใช่ <laughs> ให้ให้รองเท้าให้รองเท้าไป
ก็เป็นอะไรพิเศษพิเศษเนาะสำหรับวันสำคัญ
ใช่คือผมชอบแหละผมก็เลยแบบเออซื้อเพราะว่าเราชอบ
เขาใส่ปะคะ
ใช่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 
แล้ว
บังคับใส่ครับ
เป็นแนวบังคับข่มขู่
อืมบังคับข่มขู่ต้องใส่ซื้อมาแล้วอะไม่ใช่ <laughs> เราก็พาไปเลือกฮะแต่เบสเบสคือโดยเวลาแบบเวลาจะซื้อของผมจะเอารสนิยมตัวเองเป็นหลัก ก็คือเราชอบอันไหนเราก็จะซื้ออันนั้น
แต่เราชอบของผู้หญิงอย่างเงี้ย
ใช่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 
ค่ะ
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
เจมส์น่ารักนะ
เจมส์ได้หมด
เจมส์อยาก
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ